เกาหลีเหนือขู่ถล่มสหรัฐด้วยนิวเคลียร์ นักวิเคราะห์ชี้เป็นมุกเก่าเล่าใหม่ ดื่มสุราวันละนิดไม่ใช่เรื่องดีอีกต่อไป เพราะแอลกอฮอล์มากหรือน้อยล้วนอันตรายต่อสุขภาพ ฮ่องกงผุดไอเดียทำรถเมล์พาสุนัขไปเที่ยวสวนสาธารณะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการเกาะกระแสโลกนะครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าโลกของเรานี่มีเรื่องไม่ค่อยจะดีเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
อืมค่ะ
ที่ว่าดังๆเป็นที่สนใจเนี่ยก็คืออุบัติเหตุเครื่องบินตก ซึ่งเกิดขึ้นใน3 ครั้ง
ค่ะ
4 ครั้งเนี่ยติดๆกันเลยทีเดียวนะครับ มีผู้คนเสียชีวิตไป 400-500 คนเลยทีเดียวนะครับอีกอันหนึ่งก็คือการสู้รบนะครับในหลายพื้นที่เลย
อืมใช่ค่ะ
ทั้งอิสราเอลกับฮามาสในลิเบียก็มีนะครับอัฟกานิสถานอะไรก็ยังวุ่นวายกันอยู่
ค่ะ
มีระเบิดมีอะไรกันเยอะแยะมากมายนะครับล่าสุดนี้เป็นเกาหลีเหนืออีกนะครับหลังจากที่ประเทศนี้เนี่ยเงียบหายในวงการข่าวมานานอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้กลับมาเป็นข่าวอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับจู่ๆครับสื่อทางการของเกาหลีเหนือเนี่ยไม่ทราบว่าองค์อะไรเข้านะครับประกาศขึ้นมาเลยครับว่าพร้อมจะโจมตีสหรัฐด้วยขีปนาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์แล้วนะครับโดยมีการตั้งเป้าไว้ด้วยนะครับเล็งไว้ที่ทำเนียบขาวเป็นอันดับแรกเลย
อืมค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
รองลงมาก็เป็นตามเมืองใหญ่ๆต่างๆรวมไปถึงทรัพย์สินและก็ที่ทำการของรัฐบาลสหรัฐที่อยู่ในประเทศต่างๆด้วยนะครับเขาบอกว่า
อืมค่ะ
ล็อกเป้าไว้เรียบร้อยแล้วรอเพียงแค่กดปุ่มเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วครั้งนี้ครับเขาบอกว่าไม่ได้แค่ออกมาขู่ด้วยคำพูดเฉยๆเขามีการเกณฑ์นะครับกองทัพมาเลยมายืนเรียงแถวกันนะครับที่หน้าพระราชวัง
ค่ะ ค่ะ
ชื่อว่าคุมซัมซุงนะครับ
ค่ะ
อยู่ที่กรุงเปียงยางนั่นเองนะครับเขาบอกว่านี่แสดงแสนยานุภาพว่าครั้งนี้เอาจริงนะครับ
อืมค่ะส่วนนาย KIM_JONG_UN นะคะแม้ว่าจะไม่ปรากฏตัวอยู่ในภาพนะคะแต่ก็ได้ไปตรวจแท่นยิงขีปนาวุธค่ะแล้วก็มีภาพของเขาเนี่ยค่ะกำลังดูแผนที่อยู่ค่ะซึ่งพร้อมกับมีคำบรรยายนะคะว่าเป็นแผนที่ของเมืองต่างๆในสหรัฐนี่แหละค่ะก็คือคาดว่าน่าจะเป็นเป้าหมายในการโจมตีครั้งใหม่ต่อไป
ครับ โอ้โหครับผมการขู่จะโจมตีครั้งนี้นะครับทางเกาหลีเหนือเขาอ้างว่าอันนี้สาเหตุจริงๆก็มาจากสหรัฐนั่นแหละนะครับที่สหรัฐนั้นเขาพยายามจะบ่อนทำลายอธิปไตยรวมถึงการกำจัดชาวเกาหลีเหนือให้สิ้นซากเลยอันนี้เป็นทางการเกาหลีเหนือเขาอ้างอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นักวิเคราะห์บอกว่าโอ้ยไม่ใช่แปลกไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรอกเพราะว่าที่ผ่านมานะครับเวลารัฐบาลเกาหลีเหนือเนี่ยต้องการความ สามัคคีของคนในชาตินะครับเขาก็จะใช้วิธีนี้นะครับโดยการสร้างข่าวบอกว่าต่างชาตินะครับโดยเฉพาะสหรัฐหรือว่าเกาหลีใต้เนี่ยเตรียมที่จะโจมตีหรือว่าถล่มเกาหลีเหนือแล้วขอให้ประชาชนเนี่ยรวมเป็นหนึ่งเข้าไว้ก็หลายครั้งละใช้วิธีนี้
ค่ะ อืมค่ะ อืมค่ะการสร้างข่าวเพื่อให้ประชาชนอยู่ในโอวาทนี้นะคะเป็นวิธีที่รัฐบาลเกาหลีเหนือเนี่ยเขาใช้บ่อยที่สุดเลยนะคะ
นะครับ ครับ
ตั้งแต่ความเป็นมาของผู้นำทั้ง3คนแล้วค่ะคุณอิทธิเดชเขาบอกว่าผู้นำ3คนของเกาหลีเหนือเนี่ยนะคะเป็นเทพที่จุติลงมาจากสวงสวรรค์ค่ะ
ปล่อยข่าวอย่างนี้เลยแล้วคนเกาหลีเหนือส่วนใหญ่เชื่ออีกด้วยนะครับ
<chuckles> เชื่อค่ะแล้วเขาบอกว่าอย่างใน KIM_JONG_IL ผู้นำคนก่อนเนี่ยนะคะรัฐบาลเขาออกข่าวว่าเขาเนี่ยได้เกิดตรงจุดที่เส้นรุ้งสองเส้นมาตัดกันพอดีนะคะแล้วจากฤดูร้อนที่แห้งแล้งเนี่ยพอเขาเกิดปุ๊บกลายเป็นฤดูฝนอันชุ่มฉ่ำขึ้นมาทันทีเลยนะคะแล้วก็ส่วนนาย
โอ้โห ครับ
KIM_JONG_UN นะคะผู้นำคนปัจจุบันนะคะยิ่งหนักไปกว่านั้นนี่ค่ะเขาบอกว่าไม่ได้จุติลงมาจากสวรรค์และแต่ว่าเป็นคนที่เกิดบนสวงสวรรค์นั้นเลยแล้วก็เหาะลงมาแทน
ครับ โอ้โห ครับผมเพราะว่าการจุติจากสวรรค์ในคำว่าจุติเนี่ยก็คือแปลว่าตายตรงข้ามกับสูตินะครับถ้าจุติจากสวรรค์ก็คือหมายความว่าตายจากสวรรค์แล้วก็ลงมาเกิดบนโลกแต่คุณ
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
KIM_JONG_UN ผู้นำคนล่าสุดนี้ไม่ได้จุติคือเกิดจากบนสวรรค์แล้วก็
สวรรค์เลย
ล่องลอยลงมาปกครองคนเกาหลีเหนือเลยนะครับประมาณนั้นในขณะเดียวกันครับอันนี้เป็นฝ่ายเดียวกับเขาถ้าเป็นศัตรูนะครับโอ้โหโดนหนักเลยรัฐบาลเกาหลีเหนือเนี่ยก็พร้อมจะเปลี่ยนตัวเองเป็นพวกเหยียดผิวเหยียดเชื้อชาติทันทีเลยนะครับแน่นอนคนที่โดนหนักที่สุดไม่ใช่ใครครับนายบารัก
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
obama นั่นเองนะครับ
ค่ะ
คุณ KIM_JONG_UN เนี่ยเขาเคยพูดว่าคุณบารัก obama เนี่ยเป็นแค่ตัวตลกบนเวทีโลกเท่านั้น
ค่ะ
แล้วยังไม่ใช่มนุษย์จริงๆอีกเพราะว่ารูปร่างหน้าตาผิวพรรณเนี่ยมันไม่ใช่มนุษย์ชัดๆพูดกันขนาดนี้นะครับแล้วยังบอกอีกนะครับว่าคุณ
อืม อืมค่ะ
obama เนี่ยอาศัยอยู่ในกรง
อืม
ร่วมกับลิงในสวนสัตว์
อ๋อค่ะคือ
แรงไม่แรงคิดดูครับผม
คล้ายลิง หนักกว่าคุณ obama ก็มีค่ะคุณอิทธิเดชค่ะ
ก็มีอีก โอ้โหครับ
นางสาวปาร์คกึนเฮนะคะประธานาธิบดีเกาหลีใต้นี่แหละค่ะเขาบอกว่าพลอยโดนหางเลขไปด้วยนะคะเพราะว่าโดยสื่อของเกาหลีเหนือเนี่ยเขาบอกว่าผู้นำน้อยนะคะใน
ครับ
KIM_JONG_UN เนี่ยเขาเรียกนางสาวปาร์คกึนเฮว่าโสเภณีเลยค่ะ
โอ้โหแรงจริงๆนะครับอาศัยอยู่ในกรงแล้วว่าแรงแล้วนะครับนี่โอ้โหว่าเป็นถึงโสเภณีนี่
แรงมากๆเลยนะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ยอมไม่ได้เหมือนกันนะครับนอกจากจะมีการสร้างข่าวต่างๆเพื่อให้ประชาชนเชื่อฟังอย่างที่คุณกฤติยาภรณ์บอกแล้วนะครับรัฐบาลเกาหลีเหนือเนี่ยยังใช้วิธีรุนแรงด้วยในการปราบปรามให้ประชาชนเนี่ยอยู่ในโอวาทอย่ามาหือกับรัฐบาลเด็ดขาดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าจากรายงานของสหประชาชาติเลยนะครับอันนี้มีหลักฐานยืนยันเขาบอกว่ารัฐบาลกรุงเปียงยางนั้นจะใช้วิธีฆ่าทิ้งก่อนนะครับถ้าเกิดใครคือตอนแรกเลยนี่เป็นเรื่องของการทรมานก่อนนะครับเห็น
อืมค่ะ ค่ะ
คนที่เห็นตรงข้ามกับรัฐบาลเนี่ยเขาจะจับมาเอามาขังก่อนใช้แรงงานทาสก่อนถ้ายังไม่เชื่อฟังอีกยังหัวแข็งอีกก็จะทรมานคราวนี้ทรมานหนักถ้ายังแบบไม่ยอมอีกก็ฆ่าทิ้งไปเลยนะครับเขาบอกว่าใช้วิธีนี้ก็ผลปรากฏว่าได้ผลเป็นที่ดีอย่างยิ่งเลยนะครับประชาชนนี้ไม่กล้าหือกับรัฐบาลเลยเพราะว่ากลัวนั่นเอง
อือหือ ค่ะ อืม เป็นดิฉันก็ไม่กล้าหือนะคะเอะอะจะฆ่ากันอย่างนี้นะคะส่วนสื่อต่างชาตินะคะที่สามารถเข้าไปทำข่าวในประเทศเกาหลีเหนือได้นะคะเขาก็กลับออกมารายงานว่าเกาหลีเหนือเนี่ยในเกาหลีเหนือเนี่ยมีข่าวเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะแล้วที่ส่วนใหญ่เป็นข่าวที่ไม่มีมูลความจริงด้วยนะคะแต่ว่าประชาชนเนี่ยก็หลงเชื่อนะคะอย่างเช่นข่าวที่ระบุว่ามีผลวิจัยนะคะบอกว่าประเทศเกาหลีเหนือเนี่ยเป็นประเทศที่มีประชาชนมีความสุขมากเป็นอันดับ2ของโลกรองจากจีนค่ะ
นั่นนะสิ ครับผม ครับ ครับ โอ้โห
<chuckles>
ขนาดนั้นเลยนะครับก็คือนอกจากจีนแล้วประชาชนของเขาเนี่ยอาศัยอยู่อย่างมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใส
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหครับผมนอกจากนี้ก็ยังมีข่าวอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับอย่างเช่นนาย KIM_JONG_UN ผู้นำสูงสุดนั้นสามารถโยนโบลิ่งนะครับได้ถึง300คะแนนเต็มทั้งที่ไปเหยียบลานโบลิ่งเนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตพอเหยียบปุ๊บถือลูกโบลิ่งมาโยน10ครั้ง
ค่ะ
strike หมด
<chuckles> ค่ะ
300คะแนนเต็มนะครับแล้วก็ยังบอกอีกนะครับว่าคุณ
ค่ะ
KIM_JONG_UN คนนี้เห็นหนุ่มๆอย่างนี้นะครับไทเกอร์วูดกินไม่ลงครับคุณ KIM_JONG_UN นั้นเป็นนักกอล์ฟฝีมือดีที่สุดในโลกนะครับ
ค่ะ
มีอีกล่าสุดเลยครับกระแสฟุตบอลโลกครับสื่อของเกาหลีเหนือรายงานชัดเจนเลยนะครับคือเขาไม่มีถ่ายทอดสดเขาบอกว่าทีมเกาหลีเหนือนั้นสามารถฝ่าด่านเข้าไปชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกได้นะครับที่ประเทศบราซิลนะครับแหมนี่ยังถือว่ายังดีนะครับเขาจะไม่รายงานว่าเกาหลีเหนือคว้าแชมป์โลกไปด้วยนะครับอย่างนี้เยอรมันนี่งอนแย่เลยนะครับ
โอ้โฮ ค่ะ นั่นสิคะแต่ว่าสิ่งที่เกาหลีเหนือนะคะเขาทำได้อย่างน่าทึ่งค่ะก็คือ
ครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศที่ยากจนนะคะประชาชนกว่าครึ่งค่อนประเทศของเขาเนี่ยก็อดอยากนะคะแต่ว่าเกาหลีเหนือเนี่ยเขาก็สามารถที่จะหาวิธีมาต่อกรกับประเทศหลายๆประเทศที่เป็นประเทศมหาอำนาจได้นะอย่างเช่นสหรัฐเนี้ยนะคะ
ครับ ครับ
รวมถึงคู่รักคู่แค้นค่ะก็คือเกาหลีเหนือนั่นเองนะคะเขาบอกว่าอาวุธที่สำคัญที่เกาหลีเหนือเขาใช้เป็นประจำเลยนะคะก็คืออาวุธนิวเคลียร์นั่นแหละ
ครับไม่ได้ใช้ยิงอะไรมากมายแล้วครับคือเอาไว้ใช้ขู่ก่อนนะครับขู่ว่าจะยิงขู่ว่าจะยิงทำนองนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
และทุกครั้งเลยที่เกาหลีเหนือนะเขาไปมีเรื่องกับใครนะครับก็จะใช้วิธีนี้นะครับขู่บอกว่าเฮ้ยจะยิงด้วยนิวเคลียร์แล้วนะซึ่งก็ต้องบอกว่าได้ผลทุกครั้งเกือบจะทุกครั้งด้วยซ้ำไปนะครับคือทุกคนเนี่ยจริงๆแล้วก็รู้ดีแหละครับว่าเฮ้ยอันนี้อาจจะเป็นเพียงแค่คำขู่เท่านั้นนะครับแต่ใครล่ะครับจะกล้าไปเสี่ยงนะครับกับเกาหลีเหนือที่ไม่รู้ว่าวันไหนจะคุ้มดีวันไหนจะคุ้มร้ายนะครับอยู่ดีๆเผลอๆอาจจะแบบกดปุ่มขึ้นมาดื้อๆนี่โอ้โหเตรียมตัวไม่ทันนี่คงจะวุ่นวายนะครับเกิดความเสียหายใหญ่หลวงได้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อืมนั่นสิคะ ค่ะ
ซึ่งเกาหลีเหนือเนี่ยก็รู้ดีเหมือนกันรู้เขารู้เรานะครับว่าไอ้ต่างชาติเนี่ยก็ต้องกลัวคำขู่ของเกาหลีเหนือเหมือนกันนะครับก็เลย
ค่ะ
ใช้วิธีนี้ขอความช่วยเหลือจากประเทศต่างๆนะครับถ้าสังเกตให้ดีนะครับในช่วงเวลาที่เกาหลีเกิดภัยแล้งเกิดน้ำท่วมใหญ่เนี่ยจะมีข่าวประเภทนี้ออกมานะครับซ้อมยิงขีปนาวุธแล้วก็จะมีสหรัฐมีอะไรพวกนี้บอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งยิงนะถ้ายิงจะไม่ช่วยเหลืออะไรอย่างนี้ครับอ่ะถ้าไม่ยิงแล้วเดี๋ยวจะเพิ่มความช่วยเหลือให้หน่อยอย่างเงี้ยเกาหลีเหนือบอกอ่ะ
อืมค่ะ ค่ะ อืม อืม อืม
ไม่ยิงก็ได้อย่างเงี้ยแล้วก็จะได้ความช่วยเหลือเพิ่มขึ้นมานะครับโดยเฉพาะเกาหลีใต้เพื่อนบ้านนะครับที่เป็นญาติกันด้วยเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าหวาดระแวงสุดๆเลยนะครับเนื่องจากว่ากรุงโซลเนี่ยเมืองหลวงของเกาหลีใต้เนี่ยอยู่ห่างจากชายแดนของเกาหลีเหนือนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
56 กิโลเมตรเท่านั้นโอ้โห
อืมใช่ค่ะ
เรียกว่าจรวดวิถีใกล้นิดเดียวเนี่ยก็ยิงถึงนะครับเขาก็กลัวมากแล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยเกาหลีใต้ก็ยังจำเป็นจะต้องส่งความช่วยเหลือไปให้เกาหลีเหนืออยู่ทุกวันนี้เพราะว่ากลัวอืยู่เหมือนกันว่าถ้าหยุดส่งแล้วกรุงโซลเนี่ยอาจจะโดนถล่มก็เป็นได้
นั่นสิคะ อ ม อืมนั่นสิคะจะเรียกว่าฉลาดดีไหมคะอย่างงี้นี่
แกมโกงนะครับ
<laughs> นั่นสิคะ
<laughs> นั่นนะสิครับอ่ะโอเคช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงนี้เรามีเรื่องของช่วงหน้านะครับมีเรื่องของคนดื่มแอลกอฮอล์มาฝากกันนะครับ
ค่ะ
มีผลการวิจัยออกมาใหม่แล้วนะครับบอกว่าการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยไม่ว่ามากหรือน้อยนะครับเป็นอันตรายทั้งสิ้น
ค่ะ อืมค่ะ
ช่วงหน้ามาติดตามรายละเอียดกันครับ